สวัสดีครับ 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 อยู่กับผมนะครับ ลิงนะครับ รองเจ้าของห้องนี้ เจ้าของช่องนี้ครับ วันนี้นะครับ ผม ไม่ได้มาทำอะไรหรอก ไม่ได้มาทำอะไรหรอกแค่นี้นะครับ ไปนะครับ ล้อเล่นครับ อุ้ยเห็นมือสวยละ อ้ามอ้ามอ้าม ไม่เป็นอะไรครับ ผมเอ้ย เออ ผมนะครับ ผมนะครับ ผมเป็นลิงนะครับ ไม่ใช่หมี ไม่ใช่หมานะครับ ผมน่ารักนะครับ ผมน่ารัก ผมน่ารักจำไว้ครับ ใครมาตามผมมาไม่รักตีเลยตีเลย ฮะเข้าใจไหม ฮะแค่นี้นะบาย